บัดนี้เป็นครั้งที่ 41 วันที่ 20 ธันวาคม ข้าพเจ้านายสุนทรขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย จงโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ สุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควายักสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจตุโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปัจเจกคาถา ภาเสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะพละวาปุริโสสัมมันชิตังวาปาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปัตตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิน มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังหันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตโคภิกขุ ภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนโอชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคาเหตวาอินทรา นิ <coughs> รักขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหะมะ โอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตนะคมิสันติจะอาปายะ ภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสู โลกัตธาตุ ธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตารติเยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตารติอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสานุกังนะมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตเตภิกขุภควะ โตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจา สีโลกมานุกัสสามิอัฏฐภุมมาทัสสิตาเยติ เยสิตาคิริลพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะ นัสสาสุธาวิปัสสนะมนาเวลาพิญโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวอัตโตอามันอยิสัทธาสาวกิสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาภิกโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุ ระหุยานังอมนุสานะทัสสนังอเปเกสะตมัทธขุงสหัสสังอะทสัตตเรงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัทธสุงอเปกเกนันตมัทธขุงทิสาสพาพุตาอาหุงสัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทะภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอะนุปุปปโสสัทธสหัสสาวยะขาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงวิคูนังสามิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอิเจเตโสลัสสหัสสายขานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังเวสามิตาปัญจสตาปยขานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนัง คุมพิราชคาอิโกเวปุรัสสะนิเวสนังพิญโยนังสะตะสหัสสังยขานังปะยิรูปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาคัสสะมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตรัตโถปสาสติคันทัพพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวอินทนามามหาพลาชุติอิทุมันโตอุชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปสาสติ กุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสภาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังบัญชิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังอุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตัปปัสสาสติยขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตาสภาโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังปุริมาทิสังทัตตาระโถทักขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจะตุโรทิสาทันทันละมานาอัตถังสุวเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวันจะ นิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหะจันทโนกามะเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพารุสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสาหาราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกูนังสามิติงวนังอาถาคูนาภักษานาคาเวสาลาสะหาตชกาคัมภาลสะตราคูปยาคาสะหายาติภิยามุนาทะตารถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสามิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิพาทิชาวิปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะชปัตมัชชปัตตาติตาสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิบวะยะหายันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง จิตตาวชิรหัตเถนะสมุทังอา อสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนมุคาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเอปจิตติสุติจิจะ ปหาราโทนามูจีสหสตัญจะพะลิปุตานังสัพเพเว เวโรจนามกาสันไนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธะมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเท ภิกขุนังสะมิติงวนัง อาโปจะเทวา อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยจัทธะขมุงวรุณาวา รุณาเทวาโสโม จยะสสาสหะเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงวิคูนังสามิติงวนังเวนทุจเวจะเทวาสหาลีจะอาสมาจะทุเวยมา จันทัสสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะวลาหกาวสุนังวาสโวเสโถสโคปะคะปุรินทโท ทัสเสเตทะสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง อัฏฐาคูสะหาภูเทวาชละมัคขิสิขาริวะ อาริทกาจะโรชาจะ อุมมาปุพพะ นิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอตุตา จะอเนชกาสุเรยารุจิราอาคูอาคูเทวาอาคูวะ วาสะวเนสิโนทัสเสเตทะสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง สมานามะหาสมนามานุสามานุสุตมาคิตาบาทูสิกาอาคูอาคูมะโนปทูสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารัคคามหาปารัคคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทะสทากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวนังสุกาการุมหารุณา อาคูเวคะนสาสหะโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักนาสมา ตถามัตตาหารคชามิสกาจายสัสสิโนทานายังอา คาปะชุนโนโยทิสาอะภวิสติทัสเสเตทะสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายสัสสิโนสัมพิตกาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาคูปะระ อาถาคูปะระนิมิตาทัสเสเตทะสทากายาสเพนนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสะมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสเพนนัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสะทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคาตินะมนาสาวัง ทักเขโมคะ <coughs> ตรังนาคังจันทังวะอะสิตาติตังสุภัมมาปะนะมะโตจะปุตตาอิทิมะโตสหะสันนังกุมาโรติโสจะสุปาคสะมิติงวนังสภาสพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสเตทะสทากายา ทัสเสเตทะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัชชโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเก มาราเสนาอภิกามิปะปันสะปัสสะกันหัตสมันทิยังเอถะมะคันธะ ถะพันธถะชลาเคนะพันธมัตตุโวสมันตาปะริวาเรธามาวุญจิตทะโขจินังอิติตัฏฐะมหาเสโนอันหะเสนังอเปสยิ ปานินาตะละมาหัจจะสรังกตวานะเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกถถาโสปัต จุทาวติสังกุโทอะสยัง สยังวัสเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาทาภิกโวเตจาอาตาปมะกรุงสุตตะ สุตวาพุทธาสสาสนังวิตาราคาหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสะอาภูเตนิสาวกาเต <coughs> เนตุตาติ บทสวดจุลชัยปรกร นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารยะปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพัมเมสพัมมะชยะปสิทธิภวันตุเตชยะชยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชยะชยะคะคนละตนละนิสัยนิไรสายเสนะเมรุราชพลนรชี ชยะชยะคัมภีระโสมีนาเคนทานาคีปีศาจจะภูตกาลีชยะชยะทุนิมิตาโรคีชยะชยะสิงคีสุธา ทา สุธาทานมุขชาชยะชยะมุอรุณมุขสาตาชยะชยะจัมปาทินาคะกุลคันถกชยะชยะคัจคนนตุรงสุกระผู้ชงสีหปยกาติปา ชยะชยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาเรปุณณะสุทธินรดีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชยะชยะธรณีสารตินสทา ชยะชยะมังคราชรัญญาภวัคเคชยะชยะวรุณยักเขชยะชยะรักเสสุรพุชเตชา ชยะชยะพรหมเมนะทัคนาชยะชยะราธิราชสาสชัย ชยะชยะปัทวิงสัพพังชยะชยะอาหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชยะชยะพรหมาสุรโคชยะชยะนาคูวิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมารวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอคิวายโยจะปาจุนโหกุมารโรทะตรัตถโก อัฏฐารสะมาเทวามาเทวาสิทธิตาปะสอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาทยะราโมภวันตุเตชยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาพมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารัสจจาปาปิมโตปราชโยอุโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโน Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā devagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā supaṇṇagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā nāgagaṇā mahesino. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā sabrahmagaṇā mahesino. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ ca sabrahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā rakkhantu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā tesaṃ sabbe pūrentu manorathā yuttakāle pavassantu vassaṃ vassā valāhakā rogā cupaddavā tesaṃ nivārentu ca sabbadā kāyasukhaṃ cittasukhaṃ arahantu yathārahaṃ. บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti.
บทสวดภัทเทกรัตถคาถา อตีตังนานวานคเมยะนปฏิกังเหอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยถาตีตัมปหินันตังอปตัญญะอนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจโยธัมมังตัฏฐะตัฏฐะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามนุภูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อิอัจเชวะจิตจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆรันเตนะมหาเสเนนะ <coughs> มัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทการตโตติสันโตอชิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้อยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมเวสังเวคะปัจจเวคณา สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพสัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งนี้เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนอทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราพึงตายเป็นเถมรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอาจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาโนขันธ์ปราศจากวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสสเตจากนอนรับปัตวิงซึ่งแผ่นดินกริงอรังหิวะ ประดุจท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวาทิรุชันเตอันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสร้างวูปสโมสุโคความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจามริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเทวหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาติเมเอตะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu, suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu, sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Mātā pitā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu, dukkhā pamuñcantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo. บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. ปัตติทานคาถา Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā pañca navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi aṇḍasambhavā, <coughs> saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. เทวตาอุยโยชนคาถา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca ca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคล แก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิในตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทวดาเจ้าทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ